สวัสดีจ้า มื้อนี้นะคะฝ่ายกับพัดทุกคนนะคะ มาเบิงบ้านเดี่ยว Dream House นะคะ อยู่ใกล้โรงเรียนอรวินนะคะ หลังนี้นะคะโรงจอดรถสามารถจอดรถได้สองคันสบายๆ ฟังก์ชันโตบ้านสามห้องนอนสามห้องน้ำนะคะ พื้นที่รอบบ้านเดินรอบบ้านได้สบายๆ เทพื้นปูนให้เรียบร้อยนะคะ ทุกคน ทางเข้าบ้านนะคะ จะมีสองทางนะคะ จะเป็นบานกระทุงและก็บานสไลด์นะคะ อ่า อันนี้ห้องโถงก็จะมีงาน built-in หรูๆให้แบบนี้เด้อ ไปเบิ่งห้องนอนห้องที่หนึ่งกันเลยค่ะ ห้องนอนห้องที่หนึ่งก็กว้างบักคักนะคะ นี่เลยนะคะ เบิ่งเลยค่ะ มีบานกระทุงไว้เปิดรับลมให้พร้อมนะคะ แล้วก็จะมีห้องน้ำภายในตัวห้องนอนให้นำเด้อ นี่เด้อ แล้วก็มีอ่างกุชชี่ไว้แช่น้ำยามร้อนนำเด้อทุกคนนี่เลย ไปเบิ่งห้องนอนห้องที่สองนะคะ จะอยู่ฝั่งตรงข้ามกันเลยนะคะ นี่เด้อ นี่ค่ะ มาจะแลดนี่นะคะ ก็จะเห็นห้องนอนห้องที่สองและห้องนอนห้องที่สามอยู่ติดกันนะคะก็กว้างคือกันนะคะ วางเตียงหกฟุตสบายๆ แล้วก็มีห้องน้ำภายในตัวห้องนอนให้คือกันนะคะ ห้องนอนห้องที่สองนะคะ อ่า ไปเบิ่งห้องนอนห้องที่สามเด้อ ห้องนอนน้อยนะคะ เอาไว้ให้ลูกหลานนอนเนาะ หรือจัดเป็นห้องทำงานได้นะคะ นี่เลยนะคะ อ่าสิมีฟรีแอร์ให้สองเครื่องเด้อค่ะทุกคน บอกเลยว่าสองเครื่องนะคะ ส่วนห้องครัวนะคะ ห้องครัวก็จะมีฮูดดูดอากาศให้หัวเตาแก๊สให้สองหัวนะคะฟรีเคาน์เตอร์ครัวให้แบบนี้ทุกหลังเลยเด้อ ได้แบบนี้ทุกหลังเลย อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำรับแขกห้องน้ำห้องที่สามนะคะก็กว้างคือกันนะคะ หลังบ้านก็จะมีซิงค์ล้างจานหลังบ้านให้นะคะ ถือว่าโอเคมากๆนะคะ ทุกคน อ่า ฝากไว้นำนะคะ ทุกคนสำหรับใครที่อยากเข้ามาเยี่ยมชมโครงการนะคะ สามารถติดต่อสอบถามฝ่ายเข้ามาได้เลยเด้อ ตอนนี้ก็คือมีจำนวนจำกัดแล้วนะคะ อ่า ขันทุกคนบ่จองเพจนี่ก็รออยู่เด้อ รอ รอไปเบิงอยู่แม่น้ำคูซอยสองเลยค่ะกำลังสร้างขึ้นนะคะ อ่า โครงการใหญ่นะคะที่จิมเฮาบอกเลยนะคะ บ้านสร้างขายบ่ทันแล้วเด้อ ตอนนี้เด้อ ผู้ใดอยากเข้ามาเยี่ยมชมก็ติดต่อสอบถามฝ่ายทางเบอร์โทรเลยเด้อ ศูนย์ แปด แปด หก สอง เก้า ศูนย์ เจ็ด สาม สี่ เด้อจ้า บ๊ายบาย ไปก่อนเด้อ